ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
คุณจอยติดต่อกลับเจ้าของคลินิกแล้วรอชมความปัง โมทั้งตัวให้สามีเสียดาย กลายเป็นประเด็นที่หลายคนต่างพูดถึงในโลกออนไลน์อยู่ในตอนนี้ หลังจากที่เมียหลวงและแม่สามีได้บุกไปยังงานแต่งงานของสามีและผู้หญิงคนอื่น พร้อมทั้งโชว์ทะเบียนสมรสให้กับแขกภายในงานได้เห็นกันแบบเต็มเต็มตา ส่วนทางด้านแม่สามียังเข้าไปตบหัวลูกชาย ขณะที่กำลังนั่งฟังพระสวดและต่อว่าลูกชายอย่างหนัก ที่หนีมาแต่งงานทั้งที่มีภรรยาและลูกอยู่แล้ว หลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปบนโลกโซเชียล หลายคนก็ต่างเห็นใจและเข้ามาให้กำลังใจเมียหลวงกันอย่างมากมายเลยทีเดียว นอกจากนี้คลินิกชื่อดังยังได้ออกมาประกาศ อยากที่จะทำศัลยกรรมให้กับเมียหลวงฟรี โดยทางด้านคุณชัชดาภา เจ้าของคลินิกได้ออกมาโพสต์ข้อความ พร้อมทางแชทไปหาคุณจอยโดยเผย ฝากเพื่อนๆช่วยติดต่อพี่เขาทีนะคะ ว่าได้ดูคลิปผู้หญิงคนหนึ่งแล้วรู้สึกสะเทือนใจมาก ที่สามีทิ้งเธอและลูกๆไปแต่งงานใหม่โดยที่เธอนั้นยังถือทะเบียนสมรสเข้างานวิวาห์ของสามีเธอ ใครเป็นเพื่อนกับผู้หญิงคนนี้ช่วยทักไปบอกพี่เขาทีนะคะ ว่าวานและหมอต้องการทำศัลยกรรมโมดิฟายให้พี่เขา ทั้งตัวแบบไม่คิดตังค์หน้าหุ่นนม จนสวยสับไปเลยค่ะ แฮชแท็กที่เมียหลวงรักษาไม่ดีหันมาอีกที ไม่มีแล้วนะคะ เพราะต่อไปพี่เขาจะสวยมากๆ ล่าสุดทางด้านเจ้าของคลินิกได้ออกมาเผยแชทอีกครั้งหลังจากที่คุณจอยตอบกลับมาโดยเผยว่าขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันแชร์โพสต์ของวานะคะ พี่เขาติดต่อมาแล้วนะคะ ทีมเมียหลวงเตรียมตัวติดตามผลงานได้เลยจ้า โมทั้งตัวไปเลยนะแม่ ซึ่งงานนี้ทีมเมียหลวงคงต้องรอชมความปังแล้วล่ะค่ะ ว่าจะปังขนาดไหน